Top ไฟว์ เรือขนส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในโลกของโลจิสติกส์ การขนส่งทางเรือคือหัวใจสำคัญของการค้าระหว่างประเทศ เพราะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั่วโลกถูกขนส่งทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ เครื่องจักร หรือสินค้าอุปโภคบริโภค โดยมีข้อดีคือต้นทุนต่ำ ขนส่งสินค้าได้จำนวนมาก รวมถึงสินค้าขนาดใหญ่ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งในการเดินเรือแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ทั้งต้นทุนเชื้อเพลิง ค่าธรรมเนียมท่าเรือ ค่าลูกเรือและการปฏิบัติการ และอื่นๆอีกมากมาย ทำให้การเดินเรือแต่ละครั้งต้องคุ้มค่าและสร้างเม็ดเงินให้ได้มากที่สุด ยิ่งเรือขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้มากขึ้นเท่านั้น ทำให้ค่าระวางมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือ Top ไฟว์ เรือขนส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า Ever a Lot เรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ของสายการเดินเรือ Evergreen Marine จากไต้หวัน ถูกสร้างในปี สองพันยี่สิบสอง โดยบริษัท ฮูตงจงฮั่วชิปบิลดิ้ง ในประเทศจีน โดยสามารถบรรจุคอนเทนเนอร์ขนาดมาตรฐานได้ถึง สองหมื่นสี่พันสี่ ที อี ยู มีความยาว สามร้อยเก้าสิบเก้า เมตร และกว้าง หกสิบเอ็ดจุดห้า เมตร อันดับที่ สี่ เอ็ม เอส ซี Tessa เป็นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ของสายการเดินเรือ Mediterranean Shipping Company ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม โดย China State Shipbuilding Corporation หรือ ซี เอส เอส ซี บริษัทสร้างเรือภายใต้สังกัดของรัฐบาลจีน โดยมีขนาดความยาว สามร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ความกว้าง หกสิบเอ็ดจุดห้า เมตร และความจุได้ถึง สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหก ที อี ยู เรือลำนี้ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูง พร้อมเทคโนโลยีอากาศหล่อลื่น หรือ Air Lubrication เพื่อลดการปล่อยคาร์บอน อันดับที่ สาม One Innovation เรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ของสายการเดินเรือ Ocean Network Express ถูกสร้างในปี สองพันยี่สิบสาม โดยอู่ต่อเรือ Kure Shipyard ของบริษัท Japan Marine United Corporation ในประเทศญี่ปุ่น โดยมีขนาดความยาว สามร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ความกว้าง หกสิบเอ็ดจุดห้า เมตร และความจุได้ถึง สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก ที อี ยู ซึ่งให้บริการเส้นทางการค้าระหว่างเอเชียและยุโรป อันดับที่ สอง โอ โอ ซี แอล Spain เรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ของสายการเดินเรือ โอ โอ ซี แอล หรือ Orient Overseas Container Line ถูกสร้างในปี สองพันยี่ ยี่สิบสาม ที่หนานทง คอสโก เค เอช ไอ Ship Engineering ในประเทศจีน มีการออกแบบโครงสร้างเพื่อลดแรงต้านและส่วน Bulbous Bow ที่สามารถช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น โดยมีขนาดความยาว สามร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ความกว้าง หกสิบเอ็ดจุดห้า เมตร และความจุได้ถึง สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ที อี ยู ซึ่งให้บริการเส้นทางการค้าระหว่างเอเชียและยุโรปเหนือ และอันดับที่หนึ่ง เอ็ม เอส ซี Irina เป็นเรือคอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกลำหนึ่งของสายเดินเรือ เอ็ม เอส ซี หรือ Mediterranean Shipping Company ถูกสร้างในปี สองพันยี่สิบสาม โดยบริษัท เจียงซูหยางจื่อเจียง Shipbuilding Group ประเทศจีน มีขนาดความยาว สี่ร้อย เมตร กว้าง หกสิบเอ็ดจุดห้า เมตร และมีความจุมากถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบหก ที อี ยู ถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้เทคโนโลยีอย่างระบบ Air Lubrication และ Shaft Generator เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน จะเห็นได้ว่าเรือขนส่งสินค้ามีขนาดที่ใกล้เคียงกัน โดยการจัดอันดับจะยึดจากความสามารถในการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ จึงทำให้ เอ็ม เอส ซี Irina เป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่สามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้ถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบหก ที อี ยู และยังไม่มีเรือลำไหนมาทำลายสถิตินี้ได้ Sixth Party International Logistics ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร